ครับวันนี้เรามาแก้ปัญหานะครับในส่วนของ ปั๊มน้ำมิตซูบิชินะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำฮิตาชินะครับไม่แรงนะครับโดยการเปลี่ยนถัง ตัวไนโตรเจนนะครับวันนี้เรามีถังไนโตรเจนเข้ามาหนึ่งตัวนะครับเนื่องจากเราตรวจเช็คแล้วครับว่าถังตัวนี้ไม่มีแรงดันเพิ่มเข้าเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตรวจเช็คดูนะครับว่าเป็นอย่างไรแต่เราจะเปลี่ยนให้ดูก่อนครับไปดูกันเลย ครับการเปลี่ยนก็เพียงแค่คลายนะครับ ในส่วนของถังไนโตรเจนแล้วก็นำตัวใหม่เข้าไปเปลี่ยนทดแทนนะครับข้อดีของตัวนี้นะครับเวลาที่เราใช้งานเป็นนานๆนะครับเราสามารถที่จะ เติมไนโตรเจนเข้าไปหรือไม่มีไนโตรเจนสามารถเติมลมธรรมดาได้ด้วยนะครับเขาจะมีหัวเติมลมให้ด้วยนะครับ ใช้งานดีมากๆเลยนะครับราคาไม่แพงสามารถซื้อได้นะครับ เปลี่ยนเองได้ที่บ้านครับเวลาที่น้ำมันเบาผิดสังเกตน่าจะเกิดจากตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับวิธีการตรวจเช็คก็มาดูที่ตัว ถังไนโตรเจนเดิมนะครับเราเป็นรุ่นได้เลยนะครับทีนี้จะมีแต่น้ำครับน้ำเยอะมากเลยนะครับซึ่งเนื่องจากมีน้ำเพราะอะไรครับเพราะว่ามีตัว ไนโตรเจนมันรั่วนะครับมันก็จะไม่เหลือแรงดันก็น้ำก็จะเข้าไปทดแทนครับสามารถซื้อเปลี่ยนได้เลยครับซื้อเลย